เชอรี่เข็มอัปสรอ๋อมอรรคพันธ์โคจรมาจับคู่เจอกันเป็นครั้งแรกในละคร comedy เรื่องรักออกอากาศ
ค่ะก็เพิ่งจะบวงสรวงกันไปสดๆร้อนๆเมื่อเช้า
ภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะเมื่อเช้านี้เองครับ
นี้เอง ที่โพลีพลัสนะคะในละครเรื่องใหม่ของคุณเข็มเชอรี่คุณเชอรี่เข็มอัปสรนะคะแล้วก็คุณอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะรักออกอากาศนะคะก็เป็นแนวรัก comedy โรแมนติกอะไรเงี้ยนะคะ
อารมณ์ดี
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วทั้งคู่เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ่ายทำไปแล้วบอกว่าประมาณ 10% นะคะ
น่าจะประมาณมั้งคะแต่น้อยมากๆอะค่ะใช่เพราะว่าเพิ่งเริ่มเลยค่ะได้ไม่กี่คิวเอง
น่าจะเกือบเกือบนะครับ ครับ
ค่ะค่ะ
เชอรี่กับอ๋อมลองเล่าให้ฟังพล็อตเรื่องสั้นๆได้ไหมครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็น comedy แบบนี้
ได้ค่ะ
โอ้โหเป็น comedy เบาๆนะครับเป็นแบบว่าการเจอกันระหว่างพระเอกนางเอกที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็
ค่ะ
น่าจะสนุก
ต่างฐานะ
ต่างฐานะด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบเหมือนเรื่องเราถูกพระเอกถูกหลอกมาให้มาถ่ายเป็นเหมือนเรียลิตี้โชว์เขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมาเจอนางเอกอะไรเงี้ยแล้วก็จากไม่ถูกกันก็ค่อยๆรักกัน
ครับผม
แล้วก็พอนางเอกมารู้ความจริงว่าแบบอ้าวมาถ่ายเรียลิตี้ก็โกรธอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็ตามง้อกันตามสไตล์ค่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะชื่อว่ารักออกอากาศมันมีอะไรเกี่ยวกับทีวีหน่อยนะฮะ
อืม ออก อ่าใช่ค่ะบรรยากาศบวงสรวงเมื่อเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็สนุกสนานนะคะ
สนุกดีครับใช่
นักแสดงก็เยอะมากเลย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนมากที่เชอรี่ไม่เคยร่วมงานเลยค่ะเรื่องนี้
ครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะใครบ้างคะ
ว่านี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมกับ Polyplus ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครั้งแรกกับโพลิพลัสด้วยแล้วก็ครั้งแรกกับอ๋อมด้วยค่ะและนักแสดงท่านอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ ค่ะมีใครบ้างคะที่เมื่อเช้าที่มาบวงสรวงกันคะนักแสดง
ค่ะ ก็มี พี่ท็อปดารณีนุชอาปุพี่นุ่นแล้วก็มีลี
นุ่น ครับ มีแก้มบุ๋ม
มีบอล
บอลมีซันครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆคนครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
นักคอม
มีนักคอมมีพี่ตั๊กบริบูรณ์
<laughs> ค่ะมีพี่บอล
มีบอลเชิญยิ้มนะครับคือตลกก็มีอีกเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคับข้างเรียกว่าคับข้างค่ะ
อ๋อ อ๋อมีคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะบอกตั๊กด้วยนะฮะมาโต๊ะข่าวบ้างนะครับคุณเชอรี่ฮะ
<laughs> คิวเขาเยอะนะคะคนนั้นน่ะ
นัดไปหลายทีแล้ว
เห็นบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถ่ายทำถึงต่างจังหวัดเหรอคะภาคเหนือเหรอคะ
ใช่ค่ะเรื่องราวเกิดที่เชียงรายเป็นแบบไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะงั้นแสดงว่าส่วนใหญ่ก็จะไปปักหลักถ่ายที่นั่น
ไม่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ปักหลักถ่ายกันแถวๆกรุงเทพแบบไปและปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะค่ะแล้ววันนี้หลังจากบวงสรวงแล้วนี่ถ่ายทำกันต่อไหมคะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้เริ่มถ่ายทำ
ผม ใช่ครับผม
ค่ะเพิ่งเข้าคู่กันเนี่ยนะคะอ๋อม มีอะไรจะบอกกับเชอรี่บ้างไหมคะแล้วก็เชอรี่มีอะไรจะบอกกับอ๋อมไหมคะ
สำหรับผมนะครับก็ต้องบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องแนะนำน้องนะครับ
คือจริงๆต้องฝากกันไปมาค่ะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยค่ะเราก็มาเล่นของเขาเรื่องแรกอะไรเงี้ยเราก็ฝากตัวของเขาด้วยค่ะแล้ว
ครับ
เออ
ก็คงจะบอกว่าคือจริงๆเราก็คงต้องเรียนรู้กันไปในการทำงานและในการเล่นอะไรเงี้ยไปพร้อมๆกับตัวละครที่เขาก็แบบค่อยๆเริ่มรู้จักกันแล้วก็สนิทกันขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะแล้วจะติดตามผลงานนะคะ
ขอบคุณครับอ๋อมครับ
ได้เลยขอบคุณ
ผม
เชอรี่ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะเรื่องนี้ก็กำกับการแสดงโดยคุณปลาพีรพลเทียนเจริญนะคะ
ครับเราจะพักสักครู่นะครับ